สวัสดีครับวันนี้มาพบกับกระผมนะครับนายโอป้าเช่นเดิม วันนี้เราอยู่ในเกม GTA 5 นะครับ เกมยอดฮิตนะครับ ของหลายๆคนตอนนี้ วันนี้ผมก็อยู่ในภารกิจบ้าระห่ำมากนะครับ กำลัง
You're taking too long, pork chop!
ต่อกร กับตำรวจนะครับ ไปขโมยของนะครับ ต้องบอกว่า แม่งโคตรเวอร์อะขโมยกระเป๋าใบเดียวอะ ดูมันแบบ ส่งฮอมาให้กูยิงทิ้งเล่นอะดูดิ ลงทุนไหมวะเนี่ย
Shooters on the track!
ติดอยู่โอ้ยล่วงล่วงล่วง ติดอยู่ตรงเนี้ยครับ โขนไม้เน่าๆตรงเนี้ย ไปไหนไม่ได้เลย แถมไม่มี sniper ส่องผมบนสะพานอีก
Soon as you find something!
จะลุกไปไหนได้ไหมเนี่ย มีโหมดนี่ครับ
Bro! I'm gonna run out of bullets at this rate.
นี่ เป็นแบบจับความร้อนนะครับ
Come on!
รู้เลยอะในฮอมีอยู่3คน
Now the parachute regiment turns up!
ยังไงต่อดีวะเนี่ย ยิงแม่ง ยิงให้ร่วง
Get out of there!
โหถ้าฮอแม่งยิงแม่นนี่ผมจบเลยเนี่ย ดีนะมันยิงไม่แม่น มันก็เวอร์เนาะแบบ มันก็ทำให้เราสนุกอะนะแบบ
You're beating off in there, move it!
ขออภัยนะฮะ ลายดังนะฮะ ภูเขาเพียบเลย เปี้ยง เคลียร์วะ We good to go ครับ น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ขึ้นเรือครับ เฮ้ย น้ำมันดูดนะเนี่ย น้ำมันแบบไหลอ่ะ โห แม่งโคตรสมจริงอ่ะ ผมก็กดว่ายน้ำเร็วๆวะเนี่ย ไม่งั้นแบบ ว่ายไม่ได้อ่ะ ขึ้นดิ ไป let's go
Downriver! Vamonos!
get out of here นะครับ อ้าวโห มึง too fast ไปเลยเนี่ย อาจ้า โห ล่อนไปเลยนะฮะ
They got
สวนสยามหรือเปล่าเนี่ย
Nature!
ยังมีเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
There's nothing natural about
ซิ่งไปอีก2ลำนะครับ แล้วแม่งก็ยิงโคตรยากเลยครับ
Get these boats off of
โหดูครับ ทะเลกรุงเทพ จ้า โอ้โห
Guys on land!
รู้ว่ากูล่องเก่งนะครับ
You!
โอ้โห แม่งมีทางบกด้วย มันก็ขับดีๆได้ไหมเนี่ย โอ้โห
Hey, Em! Good thing you changed clothes. You couldn't have done this without that weird vest thing.
ยาก มาก
Hey, T, check the post.
เออ รู้แล้ว อยากยิงให้โดนอยู่เหมือนกันน่ะหันมาดูแม่งหน่อย โอ้โห
We got a buzzard on our tail.
ใส่เสื้อเกราะหน่อย ขับชิวเลยมึง
I hope the
โอ้โหมีฮอมาอีก
see You feeling alive? Juice pumping through your glands.
จะหนียัง ไงวะเนี่ย
My glands are just fine.
ยิงฮอก่อนเว้ย
Without the crashing trains, exploding helicopters, and sinking boats.
แม่งน่ากลัวสุดละ ล่วงดิ เรียบร้อยครับ ไปไหนละ อ้าว แม่งโง่ครับ
There's somewhere we can pull up just down the coast.
รถแม่ง คว่ำเองอ่ะ ขับโดนหินเว้ย แต่มันก็ คงวางแผนมาแล้วครับ เกมสุดทางแล้วไง หนีมาได้ก็
Whoa, man!
ให้ผู้เล่นแบบ
You work hard for your living.
หนีรอดนะครับ
Boil it down for me. How much you think you make per census killing, huh?
รถจะไปตามเรือได้ยังไง
Couple nickels? Times are tough. Have been since we put you in the ground.
โหทัศนียภาพ ชิลจริงๆครับ
Hey, you had your savings. That I couldn't access because you blew the identities.
นี่ถ้าเล่นในคอม สวยสวยกว่านี้อีกนะเนี่ยปรับแบบ 4K อ่ะ
You know, there was nothing for Brad's defense.
แต่แบบใครมันจะมานั่งเล่น
Transport taken care of.
GTA 4K วะ
Ron, dependable, you see.
คอมจอ เครื่องก็เป็นแสนอย่างเงี้ย คงน้อยคนนะฮะ นี่ต่อ PS4 กับบาเวียนะครับ ภาพก็ ผมว่าก็โคตรสวยละ โอเคครับ มี ยานพาหนะหลบหนีนะครับ รถเต่ากับ รถกระบะนะครับ
Oh,
จอดไว้กลางชายหาดแม่
is it works, huh?
งงี้เลยนะครับ
Because of your independent spirit.
ตำรวจไม่สงสัยหรอก คิดได้ไงวะ
Hey, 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 hey! Hey, before you go,
Show me the loot นะ ครับ
show me the loot.
ขโมยอะไรได้ครับ มาดูหน่อย ครับ
All right.
แม่งขโมยอย่างยาก ฮะ ไอ้รูปปั้น
Perfect.
เด็กสมบูรณ์เนี่ยนะ
Fucking what?
ใส่เป็นทองนะ
For squaring things with that Mexican psycho.
ครับ โอเคครับ วันนี้
Give him this, and you end your relationship with that little lady.
จบภารกิจหนึ่งแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ตอน หน้าครับ
Maybe you won't conscience.